สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนามเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามในทุกๆวันนะครับ ตอนนี้เฮียมีกลุ่ม วี พี เป็นกลุ่มนักลงทุนใครที่อยากศึกษาแนวทางหรือต้องการค้นวิเคราะห์ต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนพาเล่นบอลสดวิเคราะห์ฟุตบอลบอลเต็งบอลสเต็ปหรือรับทีเด็ด วี พี ได้ก่อนใครหากใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ทีเด็ดติดสนามสามตัวคันเน้นวันนี้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแอตเลติโกมาดริดพบกับบาเยิร์นมิวนิก เกมเหย้าสิบนัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับเรามาดูในส่วนของฟอร์มของทั้งสองทีมนะครับเกมเหย้าเจ้าบ้านสิบนัดหลังสุดยังคงไม่แพ้ใครนะครับสองนัดเหย้าในรายการก็ยังคงไม่แพ้ใครแต่ว่ายังไม่ชนะราคามาสองนัดแล้วครับ บาเยิร์นมิวนิกเจ็ดนัดเยือนหลังสุดชนะรวดนะครับ และสามนัดเยือนหลังสุดเป็นการชนะราคาทั้งสามนัดอีกด้วยครับนัดล่าสุดพบกันเป็นฝ่ายแอตมาดริดบุกไปแพ้ถึงถิ่นเสือใต้นะครับสี่ประตูต่อศูนย์ กระแสบอลคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้านสามสิบเจ็ดต่อทีมเยือนหกสิบสามนะครับ เรทเปิดมาที่แอตเลติโกมาดริดต่อปปไหลมาต่อครึ่งลูกน้ำแดงนะครับ การไหลของราคาสวนทางกับกระแสบอลแบบนี้นะครับ คาดว่าน่าจะไหลหลอกให้คนไปต่อเจ้าบ้านกันมากกว่านะครับ คู่นี้ขอวางบาเยิร์นมิวนิกรองครึ่งลูกครับ สกอร์ที่คาดแอตเลติโกมาดริดแพ้บาเยิร์นมิวนิกหนึ่งประตูต่อสองครับ คู่ที่สองอตาลันตาพบกับมิดทิลแลนด์ครับ คู่นี้นัดที่แล้วอตาลันตาเป็นฝ่ายบุกไปถล่มสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ กระแสบอลคู่นี้อยู่ที่อตาลันตาเจ็ดสิบเก้าต่อมิดทิลแลนด์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สถิติเกมเหย้าในบ้านอตาลันตาห้านัดหลังสุดยังไม่สามารถเก็บชัยมาได้แม้แต่นัดเดียวครับและไม่สามารถชนะราคาได้อีกด้วยนะครับจากฟอร์มนัดล่าสุดที่แพ้เวโรนาสองประตูต่อศูนย์นะครับดูแล้วอตาลันตากำลังเสียหลักนะครับ ในส่วนของทีมเยือนแม้จะตกรอบไปแล้วแต่ก็คาดว่าไม่น่าจะแพ้ขาดลอยนะครับนัดนี้ เรทเปิดมาที่อตาลันตาต่อสองลูกคิดว่าแพงเกินไปครับเทียบกับฟอร์มนัดที่แล้วที่ดูเป๋ไปมากครับ บวกกับเกมเหย้าของอตาลันตาที่ไม่ได้ชนะราคามาห้านัดติดต่อกันแล้วครับ ขอวางไปที่ รองมิดทิลแลนด์สองลูกครับ สกอร์ที่คาดอตาลันตาชนะมิดทิลแลนด์แค่สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายโบรุสเซียมุนเซนกลัดบักพบกับอินเตอร์มิลานครับมาดูในส่วนของฟอร์มของทั้งคู่นะครับเกมเหย้าของกลัดบักนะครับในรายการนี้ชนะทั้งสองนัดนะครับแถมกินราคาอีกด้วยนะครับในส่วนของเกมเยือนอินเตอร์มิลานสองนัดในรายการนี้นะครับไม่ชนะเลยครับแล้วก็แพ้ราคาทั้งสองนัดด้วยนะครับ นัดล่าสุดพบกันทั้งคู่เสมอไปสองประตูต่อสองครับเป็นในส่วนของกลัดบักกินราคาไปนะครับกระแสบอลคู่นี้อยู่ที่กลัดบัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ออินเตอร์มิลาน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูแล้วนัดนี้กลัดบักน่าจะกลับมาแก้มือในบ้านได้นะครับ ลุ้นเจ้าบ้านกลัดบักโอกาสชนะสูงกว่าครับและสามารถชนะราคาได้มากกว่าสองโอกาสด้วยครับคู่นี้ขอวางไปที่มือเส้นกลัดบักครับรองปอครับกอที่คาดมือเส้นกลัดบักชนะอินเตอร์มิลานสองประตูต่อศูนย์นะครับ หากใครสนใจบอลสดหรือรับทีเด็ด วี พี ได้ก่อนใครติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ